เมื่อมายุ19 พรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้ง ถึงกระนั้นยังไม่พอ
เทศบาลเมืองคลองหลวง ขอเชิญร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ 87 พรรษา 5 ธันวามหาราช วันที่ 4 ธันวาคม 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมออกกำลังกายถวายพ่อ และชมดนตรีดัง วงคาราบาว
65 ปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา
วันที่ 5 ธันวาคม 16 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีมอบโล่พ่อดีเด่น ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร ชมดนตรี วงไอน้ำ และหนูมิเตอร์ อย่าลืม วันที่ 4 และ 5 ธันวาคม 2557 นี้ ณ ตลาดตะวันทอง ข้างชุมชนซอยคุณพระ อย่าพลาด
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละ
เทศบาลเมืองคลองหลวง ขอเชิญร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ 87 พรรษา 5 ธันวามหาราช วันที่ 4 ธันวาคม 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมออกกำลังกายถวายพ่อ และชมดนตรีดัง วงคาราบาว
พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน
วันที่ 5 ธันวาคม 16 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีมอบโล่พ่อดีเด่น ร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร ชมดนตรี วงไอน้ำ และหนูมิเตอร์ อย่าลืม วันที่ 4 และ 5 ธันวาคม 2557 นี้ ณ ตลาดตะวันทอง ข้างชุมชนซอยคุณพระ อย่าพลาด
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ